สวัสดีครับ ผมพัด Gadget Vader ครับ รอบที่แล้วนะครับที่ทำคลิปรีวิว iPhone 15 Pro ไปนะครับ ก็มีการพูดถึงหัวข้อหนึ่งไว้นะครับ ก็คือพอร์ต USB-C นั่นเองนะครับ ในคลิปรีวิว iPhone 15 Pro เนี่ยเกริ่นคร่าวๆไปนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็จะมาทำละเอียดนะว่าพอร์ต USB-C ของ iPhone 15 Pro เนี่ยต่ออะไรได้บ้างนะครับ ก็เท่าที่ผมนึกออกนะครับ ทุกอย่างที่มีในบ้านผมนี่แหละ ที่จะมาต่อกับ iPhone 15 Pro ได้นะครับ ผ่านพอร์ต USB-C ของเขานะครับ อันดับแรกครับ ต่อได้แน่ๆนะครับ ก็คือ flash drive ที่เป็น USB-C นั่นเองนะครับ ก็เสียบปุ๊บเห็นไฟล์เลยครับ เข้าแอปไฟล์แล้วก็เปิดดูได้นะครับ ก็แต่ว่ามีข้อแนะนำนิดนึงนะครับว่า flash drive ที่คุณจะมาใช้เสียบกับ iPhone 15 เนี่ยกับ iOS นะครับ แนะนำให้ format เป็น exFAT นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็น exFAT เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับ คือเราสามารถใช้กับ Windows ก็ได้นะครับ ใช้กับ Mac OS ก็ได้ ก็คือพวก MacBook ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ใช้กับ iOS ได้ก็คือพวก iPad OS ด้วยนะครับ แล้วก็ iPhone 15 นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเรามาต่อนะครับ มันก็จะมีคำถามว่าแล้วความเร็วล่ะ มันเป็นยังไง ถ้าเราเอาไปก๊อปไฟล์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเจ้าพอร์ต USB-C ของ iPhone 15 Pro เนี่ย ตามสเปคเขาบอกว่า 10 Gigabit per second นะครับ ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ สูงสุดนะฮะ ทีนี้เนี่ยแฟลชไดรฟ์ของผมเนี่ย มันไม่ใช่แฟลชไดรฟ์ระดับเทพขนาดนั้น ความเร็วในการถ่ายโอนเนี่ยมันไม่ถึง 10 กิกะบิตนะครับ แต่เรามาเสียบแล้วเนี่ย อยากรู้ว่าความเร็วมันจะ drop ประมาณไหนนะครับ หรือว่าความเร็วมันจะเร็วหรือมันอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตามสเปคของแฟลชไดรฟ์ของผมเนี่ย ตามหน้าเว็บเขาบอกว่าสามารถอ่านข้อมูลได้เร็วที่สุดก็คือ 150 เมกะไบต์ per second เมกะไบต์นะครับ ไม่ใช่เมกะบิตนะ ผมก็ไปทดสอบเสียบกับ iPhone นี่แหละ แล้วก็เปิดแอปตัวหนึ่งเพื่อใช้ในการทดสอบนะครับ แอปตัวนี้จะจำลองการทั้ง write ทั้ง read นะครับ คือเหมือนจำลองข้อมูลน่ะจำนวน 500 เมก 1 กิก 3 กิก 10 กิก อะไรเงี้ย ถ่ายโอนข้อมูลเข้าไปในไดรฟ์ที่เราต้องการทดสอบ แล้วก็ดึงข้อมูลกลับมาอะไรเงี้ยครับ ทั้ง write ทั้ง read นั่นเองนะครับ ผมไปทดสอบมาปรากฏว่าผลทดสอบนะครับ ได้การ write อยู่ที่ 79 เมกะไบต์ per second นะครับ แล้วก็ read อยู่ที่ 136 เมกะไบต์ per second ซึ่งตกสเปคไปนิดหน่อยนะครับ สเปคบอกว่า 150 อันนี้ได้ 136 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปกติเนี่ยมันไม่ตรงสเปคเป๊ะๆอยู่แล้วแหละ มัน drop นิดๆหน่อยๆถือว่าใช้ได้ครับ คอขวดไม่ได้อยู่ที่ตัวพอร์ต USB-C ของ iPhone 15 Pro แต่อย่างใดครับ ตรงนี้ถือว่าทำได้ตามสเปคของตัวแฟลชไดรฟ์เลยครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับคือ SSD นั่นเองนะครับ ก็คือเอามาเสียบพอร์ต USB-C ของ iPhone 15 Pro นะครับ ซึ่ง SSD ที่ผมมีก็คือ Samsung T5 นะครับ ตามสเปคหน้าเว็บเขาบอกว่าความเร็วสูงสุดในการถ่ายโอนข้อมูลอยู่ที่ 540 เมกะไบต์ per second ผมก็ลองมาเสียบดูนะครับเสียบปุ๊บเข้าแอปไฟล์มองเห็นได้เห็นไฟล์ได้ access ไฟล์ได้นะครับ ทดสอบความเร็วนะครับผ่านแอปเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับ โดยการที่ผมทดสอบเนี่ย ผมต่อตัว SSD นะครับ โดยการใช้สาย C to C ที่แถมมากับ SSD นั่นเองนะครับ ต่อกับ iPhone 15 Pro นะครับ ใช้แอปทดสอบอ่านเขียนเนี่ยนะฮะ3รอบเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่านะครับ ค่าความเร็วในการ write อยู่ที่ประมาณ 478 ถึง 781 เมกะไบต์ per second นะครับ ส่วนค่า read เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 340 เมกะไบต์ per second ตามสเปคบอกว่าสูงสุดอยู่ที่ 540 เขาไม่ได้บอกว่าอ่านหรือเขียน เขาบอกว่าถ่ายโอนข้อมูลสูงสุดนะครับ แต่ถ้าดูจากสิ่งที่ผมทดสอบมาเนี่ย ได้ค่าระหว่าง 478 ถึง 781 ถือว่าเกินสเปคด้วยซ้ำนะ สเปคบอก 540 นะครับ ถือว่าทำได้ดี ทำได้โอเคเลยนะครับ คอขวดไม่ได้อยู่ที่พอร์ต USB-C ของ iPhone 15 Pro แต่อย่างใด จากนั้นนะครับผมก็ลองเปลี่ยนสาย C to C นะครับ จากสาย C to C ที่แถมมากับ SSD เนี่ย เปลี่ยนเป็นสายที่แถมมากับตัว iPhone 15 Pro นะครับ มาลองเสียบ แล้วก็ใช้แอปเดิมทดสอบความเร็วนะครับ SSD ตัวเดิม iPhone เครื่องเดิม พอร์ต USB-C ของ iPhone ก็พอร์ตเดิม เปลี่ยนแค่สายเท่านั้นเองนะครับ ทดสอบปรากฏว่าความเร็วจากเมื่อกี้ที่เร็วพุทปาร์เนี่ยนะฮะ ความเร็วเหลืออยู่แค่ค่า write นะอยู่ประมาณ 55-75 เมกะไบต์ per second นะครับ ส่วน read อยู่ที่ 39 เมกะไบต์ per second เท่านั้นเองนะครับทำไมมันเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าสาย C to C ที่แถมมากับ iPhone 15 Pro เนี่ย มันเป็น C to C ที่สเปคการถ่ายโอนข้อมูลเนี่ย มันตรงตามมาตรฐาน USB 2 นั่นเองนะครับ ซึ่ง USB 2.0 เนี่ย ความเร็วสูงสุดมันอยู่ที่ 480 เมกะบิต per second ซึ่งถ้าเราแปลงจากเมกะบิตเป็นเมกะไบต์เนี่ย เอา 8 ไปหารนะครับ ก็จะเท่ากับ 60 เมกะไบต์ per second ซึ่งก็สอดคล้องกับค่าที่ผมทดสอบมาครับ ค่า write มันอยู่ที่ประมาณ 55-75 เมกะไบต์ per second นะครับ read อยู่ที่ 39 เมกะไบต์ per second ก็คอขวดอยู่ที่สายนั่นเอง แล้วก็เป็นการพิสูจน์ว่าสายที่แถมมากับ iPhone 15 Pro เนี่ย เป็นความเร็วอยู่แค่ USB 2.0 เท่านั้นครับ SSD อีกตัวหนึ่งที่ผมมีนะครับ ผมก็มาลองทดลองเสียบนะครับ ซึ่ง SSD ที่ผมมีตัวนี้เนี่ย สเปคของเขาเนี่ย เท่ากับพอร์ต USB-C ของ iPhone 15 Pro เลย คือถ่ายโอนข้อมูลได้ความเร็วสูงสุดเนี่ย 10 Gigabit per second นะครับ ถ้าแปลงเป็นหน่วยไบต์ก็คือ 1.25 Gigabyte per second คุณนึกภาพนะครับก๊อปไฟล์ขนาด 1.25 กิกภายใน 1 วินาทีเท่านั้นเอง มันจะเร็วขนาดไหน ผมไปทดสอบแอปเดิมเนี่ยแหละครับ ปรากฏว่าได้ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 956 ถึง 1,526 เมกะไบต์ per second เอาง่ายๆ 950 เมกถึง 1.25 กิกต่อ 1 วินาที โห เร็วขนาดนั้นนะในการเขียนนะ ส่วนความเร็วในการ read หรืออ่านก็คืออยู่ที่ 601 ถึง 634 เมกะไบต์ per second ก็เร็วมากๆอยู่ดีอะซึ่ง SSD ตัวเทพตัวนี้ไม่ใช่ SSD อะไรที่ไหนนะครับ มันคือ BeeDrive นั่นเอง ก็คือเป็น SSD ของสปอนเซอร์ของผมในคลิปนี้นั่นเองครับ เป็นของ Synology นะครับ ซึ่ง Synology เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการทำ NAS การทำ Backup อยู่แล้วนะครับ BeeDrive ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่เป็น SSD ธรรมดาแน่นอน ความสามารถยังมีอีกเพียบ นะครับมีอะไรบ้าง ผมเรียกง่ายๆ มันคือศูนย์กลางเป็น hub แห่งการ Backup เรื่องงานและเรื่องส่วนตัว อยู่ในก้อนนี้เลย อยู่ในก้อนเดียวกันนะครับทำไงได้บ้างอันดับแรก สามารถ backup ไฟล์ใน PC ได้นะครับ ซึ่ง PC เนี่ย จริงๆ มันก็ใช้กับ Mac ได้เหมือนกันนะครับ แต่ Mac ก็คือเสียบแล้วก็ Copy ธรรมดา เป็น SSD ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น PC เนี่ยเขาจะมีโปรแกรมให้เราลงในตัว PC Windows เนี่ยนะฮะ โปรแกรม BeeDrive นี่แหละ พอเราเสียบปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีความสามารถ หลากหลายมากขึ้นนะครับ อันดับแรกคือ Backup ข้อมูลใน PC ได้ คือเสียบปุ๊บ เราติ๊กเลย เราจะให้มัน Backup ข้อมูล โฟลเดอร์ไหนบ้างในคอมเรา นะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราเสียบ BeeDrive เข้าไปปุ๊บ กด Backup เนี่ย มันก็จะไปก๊อปข้อมูล ในโฟลเดอร์ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ซึ่งสามารถ Backup เนี่ยไฟล์เวอร์ชันเก่ากว่านั้นได้อีก 5 เวอร์ชันนะครับ เพื่ออะไร โอ้โห เพื่อป้องกันการที่เราเขียนไฟล์ทับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเราเขียนทับไปปุ๊บ อ้าว เฮ้ย ลืมไปไฟล์เวอร์ชันก่อนหน้านี้ของเมื่อวานน่ะ มันมีโฟลเดอร์ มันมีไฟล์นี้อยู่นี่หว่า วันนี้ไฟล์หายว่าเราดันไปเผลอ backup ทับไปแล้วทำไงดี ก็ย้อนกลับไปดูเวอร์ชันเก่ากว่านั้นได้ เก่ากว่านั้นได้ถึง 5 เวอร์ชันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อันที่ 2 ที่สามารถทำได้นอกจาก backup แล้วเนี่ย สามารถ sync ไฟล์ได้ระหว่าง PC กับ BeeDrive นะครับ ก็เราก็ไปตั้งโฟลเดอร์ตัวนี้เป็นโฟลเดอร์กลางนะครับ ในคอมก็โฟลเดอร์นี้ ใน BeeDrive ก็โฟลเดอร์นี้นะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราเสียบ BeeDrive เข้าไป มันก็จะ sync ไฟล์คำว่า sync คือ ทำให้ไฟล์มันหน้าตาเหมือนกันน่ะ ไม่ว่าข้อมูล ในคอมจะมีเท่าไหร่ ข้อมูลใน BeeDrive มีเท่าไหร่ มันก็จะเท่ากันนะครับ ก็คือสมมติ BeeDrive มีข้อมูลมากกว่า ก็จะก๊อปไปใส่คอม ถ้าคอมมีข้อมูลมากกว่า ก็จะก๊อปจากคอมมาใส่ BeeDrive ก็ข้อมูลจะเท่ากันนะครับ sync กันนั่นเอง อันนี้คือมีประโยชน์มาก สมมุติเรามีคอมที่ทำงานแล้วก็มีคอมที่บ้านนะครับ เราเอางาน มาทำที่บ้านอย่างเงี้ย แล้วก็ ทำงานทำงานเสร็จ เอางานเราโยนใส่เข้าไปในโฟลเดอร์นี้ แล้วเราก็เสียบ BeeDrive ทิ้งไว้ มันก็จะ sync นะครับ เท่ากับว่างานตอนนี้เราทำงานมากขึ้นแล้วอยู่ในที่บ้านนะครับ เมื่อใดก็ตามเราก็ดึง BeeDrive ออก แล้วก็ไปที่ทำงานปุ๊บ เอา BeeDrive เสียบ มันก็จะ sync ไฟล์ เหมือนกับงานที่เราทำที่บ้านเนี่ย กลับไปที่ทำงานอีกนะครับอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ข้อมูลเนี่ยมีความอัปเดตเท่ากันตลอดเวลา นั่นเอง อันนี้ข้อ 2 ความสามารถต่อไปครับ คือสามารถ backup รูปและวิดีโอจากมือถือของเราเนี่ยเข้าไปใน BeeDrive ได้นะครับ ผ่าน Wi-Fi หรือ Cellular นะครับ เจ๋งวะล่ะนะครับ แต่ข้อแม้ก็คือคุณต้องเสียบ BeeDrive ต่อกับ PC อยู่ตลอดเวลาที่ทำการ backup นั้นนะครับ และ PC คุณเนี่ย ก็ต้องไม่เข้าโหมด Sleep ด้วยนะ คือ PC ก็ backup อยู่อะแล้วก็เสียบ BeeDrive นี้เข้าไป รูปแล้ววิดีโอในมือถือคุณเนี่ยก็จะ backup ลงไปใน BeeDrive อย่างอัตโนมัติเลย ซึ่งความสามารถนี้นะครับจะมีแค่ใน PC เท่านั้นนะครับในตอนนี้นะฮะส่วน Mac OS เนี่ยจะมีแอปปลายปีนี้ครับ แล้วก็แน่นอนนะครับถ้าเราต่อ SSD เข้าไปเนี่ยเราจะสามารถถ่ายวิดีโอแบบ ProRes ได้นะครับที่ความละเอียดสูงๆ วิธีสังเกตคือเราเข้าแอปวิดีโอแล้วก็จะถ่าย ProRes เนี่ยนะฮะแล้วสังเกตมันจะมีคำว่า USB-C อยู่นะครับเมื่อมีตรงนี้ก็สามารถกดถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับ ก็เมื่อถ่ายไปปุ๊บเนี่ยไฟล์มันจะถูกเขียนเข้าไปใน SSD เลยนะครับ เมื่อถ่ายเสร็จนะครับ แล้วก็ไปเข้าแอปไฟล์นะครับ แล้วก็เข้าไปดูตรงโฟลเดอร์ที่ SSD นั้นอยู่นะครับ เข้าไปดูเนี่ยโฟลเดอร์มันจะเหมือนในกล้องถ่ายรูปเลยนะครับก็ไฟล์ก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ก็สามารถเอาไฟล์ไปใช้งานได้ง่าย ๆ นั่นเองนะครับ หรือนอกจากที่ผมต่อ SSD ไปแล้วเนี่ยผมลองดูก่อนหน้านี้ตอนแรกที่เราเสียบแฟลชไดรฟ์นะที่เป็นแฟลชไดรฟ์ USB-C นะครับ ปรากฏว่าก็สามารถถ่าย ProRes ได้เหมือนกันนะ ก็คือเอาง่ายๆเราเสียบพวกหน่วยความจำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเร็วในการอ่านเขียนสูงสูงมากพอเราก็จะสามารถถ่ายวิดีโอ ProRes ผ่านพอร์ต USB-C ได้ครับ อุปกรณ์ต่อไปที่มาเสียบ USB-C อันนี้คือแบบเสียบปุ๊บ เพิ่มความสามารถอีกเพียบเลย นั่นก็คือ usb-c hub นั่นเองนะครับ ซึ่ง hub นี่ก็มีมากมายหลายยี่ห้อหลายแบบ แต่ผมก็เลือกมาอันหนึงนะครับ ที่มันมีพอร์ตเยอะอยู่ประมาณนึงแหละนะครับ อันนี้ที่ผมมีนะครับ พอเสียบปุ๊บแน่นอนเสียบ SD card ได้ อันนี้ชิวๆเลยนะครับ ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรมา SD card จากกล้องเสียบป้าบเข้าไป เห็นข้อมูลใช้งานได้นะครับ อันที่ 2 พอดี hub ของผมเนี่ยมีแจ็ค 3.5 นะครับ ผมก็ลองดูนะครับ เปิดเพลงใน iPhone แล้วเอาแจ็ค 3.5 หูฟัง 3.5 เนี่ยมาเสียบปึ้มไม่ได้ยินนะครับ ไม่เสียงไม่ออกนะครับ ลองต่อไฟเลี้ยงนะครับ คือ hub บางตัวเนี่ยมันจะมีพอร์ต USB-C อยู่ที่ hub ด้วย คือเราก็ต่อไฟเลี้ยงก็คือการเอาสาย C to C นะครับไปเสียบกับอะแดปเตอร์จ่ายไฟแล้วก็มาเสียบผ่านเข้าไปเนี่ย เพื่อจ่ายไฟให้กับตัว hub อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วลองเสียบหูฟังอีกทีก็ไม่ได้ยินนะครับไอ้ hub ยี่ห้อแรกที่ผมมีเนี่ยไม่ได้ยิน ผมมี hub อีกตัวหนึ่งที่มีพอร์ตแจ็ค 3.5 นะครับ ก็ลองเอามาเสียบดู ตอนเสียบครั้งแรกแล้วก็เสียบฟังก็ยังไม่ได้ยินนะครับ แต่พอเสียบไฟเลี้ยงเท่านั้นแหละนะครับ ปรากฏว่าอันนี้ได้ยินนะฮะเราสามารถเพิ่มลด volume ผ่านโปรแกรมฟังเพลงได้เลยแหละ คือเสียงออกหูฟังเลยนะฮะ ซึ่งก็แล้วแต่ hub แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะว่ามันจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ของผมเนี่ยต้องต่อไฟเลี้ยงด้วยนะ ถึงจะเสียงถึงจะออกพอร์ต 3.5 นั่นเอง ต่อไปก็ไปต่อแฟลชไดรฟ์ที่เป็น USB-A นะครับ แน่นอนว่าต่อได้นะครับ ก็ปกตินะฮะ ต่อ SD card ต่อแฟลชไดรฟ์นะครับ มันธรรมดาไปครับ ต่อฮาร์ดดิสก์เลยดีกว่านะครับ ผมมีฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าอยู่ แต่ยังไม่เก่ามากนะ เก่าประมาณหนึ่งที่เป็นไฟล์แบบ NTFS นะครับ ก็ลองมาเสียบดูเนี่ย ก็ไม่เห็นนะครับ เราต้องต่อไฟเลี้ยงด้วย อันนี้เห็นแล้ว เห็นไฟล์แล้วนะครับ ต่อได้ แล้วก็ผมก็ลองอีกลูกหนึ่งนะครับ มี External Hard Disk แต่ลูกนี้ลูกเก่ามากเลยเป็น 10 ปีแล้วอะก็เอาลองมาต่อดูนะครับ ขนาดสายที่ผมใช้ยังเป็น สาย USB-C เป็นสาย USB รุ่นเก่าเลยนะครับเอามาต่อดูก็เห็นนะครับ เห็นไฟล์ใช้สามารถเข้าไปดูไฟล์ได้อ่านไฟล์ได้ นะครับ แต่ว่าไฟล์ที่เป็นแบบ NTFS เนี่ยที่สำหรับใช้กับ Windows เนี่ยนะครับ เอามาต่อกับ iPhone เนี่ยเราสามารถอ่านไฟล์นั้นได้ คือเปิดไฟล์นั้นได้ครับ แต่เราไม่สามารถก๊อปไฟล์จาก iPhone เนี่ยกลับเข้าไปในฮาร์ดดิสก์ได้ ก็คือมันจะเป็นข้อจำกัดของNTFS นั่นเอง คืออ่านได้แต่เขียนไม่ได้นั่นเองครับผม ต่อไปผมลองคีย์บอร์ดมาต่อนะครับ ซึ่งที่บ้านผมเนี่ย ไม่มีคีย์บอร์ดแบบมีสายเลยนะ แต่มีคีย์บอร์ดอันนึงที่มันต้อง เป็น wireless keyboard ที่ต้องใช้ผ่านตัว dongle ที่เป็น USB-A อ่ะ ผมก็ลองมาเสียบดูนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้ นะครับ ก็ผมทดสอบกับแอป Note อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราดึงไอตัว dongle USB-A ออกเนี่ย มันก็จะมีคีย์บอร์ดที่เป็น virtual keyboard โผล่ขึ้นมาคีย์บอร์ดที่หน้าจอ นะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่ผมเสียบ dongle ขึ้นไปปุ๊บ คีย์บอร์ดหน้าจอมันก็หายไป เราต้องพิมพ์ผ่านคีย์บอร์ดจริงๆนั่นเองก็คือ support คีย์บอร์ด นั่นเองครับ ต่อไปครับผมลองเอาเมาส์แบบมีสายมาเสียบต่อดูนะครับ ปรากฏว่าต่อได้ นะครับ ตอนแรกที่ผมต่อเนี่ย มันยังไม่มีตัว cursor ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ แต่เมาส์เนี่ยไฟติดนะ แต่เราต้องเข้าไป setup เพิ่มเติมครับ ไปเข้า accessibility แล้วก็ไปเปิดตัว Assistive Touch นะครับ เมื่อเปิดแล้วเนี่ย ก็จะมี cursor ขึ้นมากลมๆเนี่ย สามารถใช้เมาส์ได้ครับ แต่ใครนะครับจะไปใช้เมาส์ในหน้าจอ iPhone เล็กๆ อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ต่อไปผมลองต่ออะไรประหลาดๆมากนะครับ เอาไมค์ในสตูดิโอที่ผมมีเนี่ยไมค์ dynamic นี่แหละ นะครับ เอามาลองต่อกับ iPhone เลยนะครับ โดยใช้สาย ที่แถมมากับ iPhone นั่นแหละ เสียบจึ้งเข้าไป ไฟติด ลองอัดเสียงดูนะครับ ผ่านแอป Voice Memo ง่ายๆเนี่ยแอปใน iPhone นี่แหละ นะครับ ผมลองอัดดูปรากฏว่าใช้งานได้ ลองไปฟังซุ้มเสียงดูผม อัดผ่านไมค์ที่ต่อกับ iPhone มาครับ ไปลองฟังดูครับ ทดสอบอัดเสียงไมค์นะครับ ผ่านตัวไมค์ dynamic ที่ผมใช้ในสตูนะครับ ต่อตรงกับ iPhone เลยนะ โดยใช้สาย C to C ที่ แถมมากับ iPhone เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะ แค่เสียบไมค์ต่อตรงแล้วก็ใช้แอป Voice Memo ของ iPhone เองเลยนะ ไม่ได้ใช้แอป Third Party แต่อย่างใดครับ มีอุปกรณ์ง่ายๆแค่นี้ก็ สามารถบันทึกเสียงนะครับทำเป็นพอดแคสต์ได้แล้ว ง่ายมากๆครับ ก็เนี่ยครับง่ายๆเลยก็คือคุณมีไมค์ตัวหนึ่งไมค์ dynamic อะไรก็ตามแต่ที่เป็นต่อ USB-C เข้าคอมได้อะก็มาต่อเข้า iPhone ได้ แล้วก็ ง่ายๆ แค่นี้คุณสามารถทำพอดแคสต์หรือทำอัดเสียงอะไรได้แล้วครับ อันต่อไปที่ผมลองต่อครับ พอดีช่วงนี้ผมกำลังทำรีวิวอยู่ ก็คือหูฟัง Edifier รุ่นหนึ่งอะนะครับ ซึ่งในฟีเจอร์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าสามารถ เอาไปต่อคอมได้ผ่านสาย USB-C ผมก็เอ๊ะ ถ้าผมมาต่อ iPhone จะได้ไหม ก็ลองเอามาต่อ นะครับ ผ่านสาย USB-C ของ iPhone นี่แหละนะครับสายสีขาวนี่แหละที่ผมมีนี่แหละ เสียบจึ้งไปปรากฏว่าเปิดเพลงใน Spotify เฮ้ยฟังได้เสียงออกที่หูฟังใช้ได้เลยนะครับนี่เราก็สามารถแบบ ฟังเพลงแบบเรียกว่าอะไรล่ะต่อตรงกับ iPhone ได้เลยครับแต่ว่ามันต้องเลือกหูฟังที่รองรับการเชื่อมต่อแบบผ่าน USB-C แบบนี้ด้วยนะมันถึงจะใช้ได้ครับต่อไปก็ต้องมาต่อจอดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับวิธีต่อจอของผมเนี่ยมี2แบบแบบแรกคือ ต่อผ่าน hub ไอ้ hub USB-c hub เมื่อกี้แหละมันก็ต้องมีพอร์ตที่เป็น HDMI นะครับก็เอามาต่อขึ้นได้นะครับหรือผมมีสายอันหนึ่งที่ผมพูดตอนที่รีวิว iPhone 15 Pro อ่ะคือสาย C to HDMI เลย คือเป็นสายที่แบบแปลงจาก USB-C เป็น HDMI เลยโดยที่ไม่ต้องผ่าน hub นะครับ เสียบอันนี้ก็เห็นเหมือนกันนะครับเห็นแล้วทำอะไรได้บ้างก็ mirror หน้าจอได้ นะครับก็ต่อไปแล้วก็จอใหญ่ๆ mirror ได้หรือ เราไปดู YouTube ได้ไหมดูได้นะครับแต่ว่าพอเรากดดู YouTube ปุ๊บพอเราตะแคง iPhone เนี่ยภาพใน YouTube ก็ขึ้นจอเลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่เต็มจอ นะครับ หรือว่าไปดูรูปก็ได้นะครับดูรูปใน iPhone นี่แหละเข้าแอป Photo ดูธรรมดานี่แหละครับรูปถ้าเกิดเป็นรูปแนวตั้งก็มันก็จะตั้งแบบเต็มจอนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรูปแนวนอนเนี่ย มันก็จะขยายให้เต็มจอให้เหมือนกัน นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องตะแคง iPhone เลยนะ iPhone ถือแนวตั้งตลอดอะแต่ถ้ารูปเราเป็นแนวนอนปุ๊บ ภาพมันจะเป็นแนวนอนใน หน้าจอให้เองอันนี้ก็เจ๋งดีครับต่อไปครับไปดู Disney Plus ได้ไหมนะครับ พอกดดู Disney Plus ปุ๊บกดเล่นหนังอะไรก็แล้วแต่ปุ๊บเนี่ย ดูไม่ได้ Disney Plus มัน detect เจอว่าเราต่อจอนอกแต่มันบอกว่าเรากำลังอัดหน้าจออยู่ไม่ให้ดูซะอย่างนั้น นะครับแต่ถ้าเกิดไปดู Netflix อันนี้ Netflix เขาไม่งกเว้ยดูได้ผมสามารถดู Netflix พอกดดูหนังปุ๊บภาพขึ้นจอเลยเป็นแบบใหญ่เต็มจอเลยดูชิวๆเลยครับผมแต่ว่าผมบอกกันว่า Netflix ที่ผมสมัครเนี่ยเป็นแบบ Basic HD นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดใครสมัครแบบ mobile อย่างเดียวเนี่ย มันจะทำแบบนี้ได้ไหมนะครับต่อไปก็คือเอาไปเล่นเกมนะครับให้เกมเนี่ยออกจอใหญ่เลยนะครับเล่นมันสะใจนะครับแต่ว่าเมินจอที่บ้านผมเนี่ยเป็นจอที่แบบไม่มีเสียงอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจอใครมีเสียงผมก็คาดว่าเสียงน่าจะออกที่จอนะครับแต่ถ้าจอไม่มีเสียงแบบผมก็ เสียงก็เอาหูฟังบลูทูธฟังเอาก็ได้ครับโอ้เล่น จอใหญ่สะใจเลยครับอันต่อไปที่ผมลองคือลองจ่ายไฟให้อุปกรณ์อื่นนะครับปกติในพอร์ต USB-C เนี่ย มันก็สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์อื่นได้นะครับเอาง่ายๆเอา iPhone 15 Pro เป็น power bank ไปจ่ายไฟให้อุปกรณ์อื่นอะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกอันนี้ เป็นท่าแบบแปลกประหลาดนิดหนึ่งนะครับผมลองคิดว่าถ้าเกิดผมเอามาเสียบสมาร์ทวอทช์ได้ไหมอย่างเช่น Mi Bow เงี้ยนะครับคำตอบคือได้แต่ต้องผ่าน hub อีกทีหนึ่งคือเอา hub USB-c hub ตัวเมื่อกี้แหละมาเสียบแล้วก็เอาสายชาร์จของ Mi Bow เนี่ยมาเสียบที่พอร์ต USB-A ของ hub อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปชาร์จ Mi Bow หรือชาร์จสมาร์ทวอทอะไรเงี้ยได้ไหมได้ครับผม ต่อไปนะครับเอาไปชาร์จ iPhone 14 Pro เพราะ iPhone 14 Pro ที่เป็นพอร์ต Lightning เนี่ย ชาร์จได้ไหมก็คือชาร์จได้ก็เอาสาย C to Lightning นะครับมาเสียบจาก iPhone 15 Pro แล้วก็ไปต่อที่ iPhone 14 Pro นะครับ แต่ข้อแม้ก็คือแบตเตอรี่ของ iPhone 15 Pro เนี่ยต้องมากกว่า 14 Pro มันถึงจะไปชาร์จ 14 Pro ได้ ต่อไปก็ไปชาร์จหูฟังนะครับ หูฟังทั่วไปนะครับ อย่างที่ผม เพิ่งรีวิวไปตัว Edifier เนี่ย NeoBuds Pro 2 เนี่ยนะครับ ก็ชาร์จได้ก็คือเอาสาย C to C ที่แถมมากับ iPhone นี่แหละนะครับ มาเสียบตูด iPhone แล้วก็เสียบชาร์จหูฟังได้ หรือผมลองเอาลำโพงเล็กๆลำโพงพกพาตัวเล็กๆนะครับ มาชาร์จได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถชาร์จไฟให้ลำโพงพกพาได้เช่นเดียวกันอันสุดท้ายที่ผมลองก็คือไปชาร์จ Apple Watch ได้ไหมก็ได้ครับ ก็คือ สายชาร์จ Apple Watch มันเป็นพอร์ต USB-C อยู่แล้วนะ Apple Watch Series 7 ที่ผมมีนะครับ ก็เอาลองเสียบกับ iPhone ก็สามารถชาร์จ Apple Watch ได้นั่นเอง อันนี้ก็คลิปนี้ก็คือผมเนี่ยต่อเท่าที่ผมมีในบ้านแล้วนะ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ใครนะครับที่ดูแล้วก็ชอบสไตล์การรีวิวแบบผมนะครับ ที่ทดสอบใช้งานจริง แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครต้องการจะสนับสนุนมากกว่านั้นก็เลี้ยงกาแฟผมได้ครับ มีปุ่ม Super Thanks อยู่ใต้คลิปนั่นเองครับ ก็คลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ